ค่ะณตอนนี้นะคะพวกเราชาวสปสชค่ะก็อยู่ที่ศูนย์บริการคนพิการทั่วไปจังหวัดปทุมธานีนะคะวันนี้เราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะแล้วก็เราได้รับเกียรติจากบุคลากรของทีมงานที่นี่นะคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะวันนี้นะคะน้องเดียค่ะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์นะคะแล้วก็เป็นทีม IT ค่ะซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องการเบิกจ่ายข้อมูลเรียกเก็บชดเชยค่าบริการ IL จากสปสชค่ะวันนี้น้องเดียก็จะมา เล่าให้เราฟังนะคะว่ามีความยุ่งยากยากง่ายยังไงบ้างนะคะปัญหาอุปสรรคที่เจอยังไงบ้างนะคะในการดำเนินงานค่ะค่ะขออนุญาตแนะนำน้องเดียนะคะค่ะเชิญน้องเดียค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมปิยวัฒน์มาพันธ์นะครับ ชื่อเดียนะครับ อายุ 39 ปี ทำงานที่ศูนย์ปีนี้เป็นปีที่ 4 นะครับ โดยตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการนะครับ
ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะว่าการดำเนินงานของ ILP ของเราเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างมีปัญหาอุปสรรคยังไงบ้างมีคนไข้มารับบริการเรามากน้อยขนาดไหน
ตั้งแต่ที่ผมได้เข้ามาทำงานเนี่ยครับ ก็รวมทั้งปีนี้ด้วยปีนี้คือเราทำไปแล้ว3คน แล้วก็ที่ผ่านมาก็จะเป็น ที่ไม่ลงระบบก็จะมีอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าที่ลงระบบไปก็ตอนนี้ก็ประมาณสัก10กว่าคน10 11 12คนตอนนี้ครับ
ค่ะแล้วเรารับเคสรับผู้รับบริการของเรานะคะรับผู้ป่วยเนี่ยจากไหนบ้างคะ
ครับ ขอจะใช้ก็
ผู้รับบริการ
ผู้รับบริการคนพิการผู้รับบริการเนี่ยก็จะได้จากผู้นำชุมชนแต่ละชุมชนที่เราไปจัดโครงการแต่ละชุมชนเนี่ยในแต่ละปีก็เราจะไปจัดแต่ละตำบลแต่ละอำเภอ
ค่ะ
ก็จะได้จากผู้นำชุมชนบ้าง หรือคนผู้รับบริการศูนย์เราที่เป็นคนพิการจะมาบอกที่จะเห็นเพื่อนคนพิการในจังหวัดเนี่ยก็จะมาบอกต่อว่า ในตรงนี้นะมีคนพิการนะหรือจะมีจากโรงพยาบาลหรือทางสถาบันสิรินธร
สถาบันสิรินธรก็ส่งเคสมานะคะ
ส่งเคสมา
แล้วก็เราดำเนินการมา10กว่าท่านแล้วนะคะที่ดำเนินการมานะคะประเด็นหลักวันนี้ค่ะก็คือว่าทางทีมสปสชของเราเนี่ยค่ะเราอยากจะให้น้องเดียนะคะเป็นต้นแบบในการว่าเรานะเป็นบุคลากรที่ทำงานที่ศูนย์แล้วก็มีการบันทึกข้อมูลยังไงบ้างนะคะแล้วก็
ครับครับ
ผลที่ตามมารวมทั้งว่าความภาคภูมิใจของน้องเดียด้วยนะคะ
ครับได้
ค่ะ
ตั้งแต่ศูนย์เราได้ ทำเป็นศูนย์บริการแล้วก็เข้าร่วมกับสปสชนะครับในการทำ
ค่ะ
IL แล้วก็คราวนี้ศูนย์เราตอนนี้มีบุคลากรที่ผ่านหลักสูตร IL ได้ประกาศนียบัตรคือ2ท่านคือ คุณวรบสาลี ประธานศูนย์บริการและ ผู้อำนวยการศูนย์การลงทุนอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานีนะครับแล้วก็นายอินพันธ์ศรีวิชัยนะครับรองประธานศูนย์บริการแล้วก็เป็นรองผู้อำนวยการศูนย์การลงทุนอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานีด้วยครับคือตอนนี้มี2ท่านแต่ว่าหลังจากนั้นปั๊บทางสปสช.แล้วก็ทาง
ค่ะ
TOT คือทาง IL แห่งประเทศไทยนะครับก็มาตรวจแล้วก็คราวนี้ทำการ ปฐมนิเทศคือจะมีการให้รหัสแล้วก็ติวการลงทะเบียนลงข้อมูล ในระบบนะครับก็จะมีการให้ password แล้วก็ให้ ID นะครับแล้วก็คราวนี้ก็มีการ ซักถามโทรติดต่อซักถามกับทาง กับพี่ตู่แล้วกัน กับสอบถามกับตาไม่ตู่เป็นระยะระยะ
หมายถึงว่าสปสช.ก็ยังคงเป็นพี่เลี้ยงตลอดนะคะ
ครับ ครับใช่ครับครับ
ค่ะทั้งทีมสปสช.เขต ของสระบุรีใช่ไหมคะเขต 4สระบุรีแล้วก็ของทางสปสช.ส่วนกลางก็ยังเป็นพี่เลี้ยงให้
ครับ ใช่ครับ
ศูนย์คนพิการของเราเนี่ยค่ะดำเนินการได้อย่างไม่ติดขัดนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ถามว่ายากไหมแรกๆก็ผมก็คิดว่าผมยังไม่เข้าใจเพราะจะมีหลายล็อกหลายช็อตที่นั้นแต่ว่าพอทำไปเรื่อยแล้วก็ได้สอบถามแล้วก็ทางสปสช.เองก็ให้ข้อมูลดีๆมาก็ทำให้มันง่ายขึ้น
คือตอนนี้บันทึกมา10กว่าท่านเนี่ยคือสามารถบันทึกได้รู้แล้วล่ะว่ามันติดตรงนี้นะมันมีอะไรตรงไหนใช่ไหมคะว่าสามารถ
ใช่ครับครับ
ลื่นไหลละในการบันทึกข้อมูลนะคะก็คือเป็นเรื่องง่ายแล้ว
ครับ ครับใช่ครับ ครับใช่ครับ
นะคะต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดค่ะก็คือว่าเราจะขอให้น้องเดียค่ะได้ช่วยสาธิตแนะนำการใช้โปรแกรม Disability Portal ค่ะในการบันทึกข้อมูลเพื่อเรียกเก็บชดเชยค่าบริการกับสปสช.ค่ะค่ะขอเชิญน้องเดียค่ะ
ที่ทางสปสช.ได้ให้ ID กับ password ไว้ครับก็ใส่ password ไปก่อนแล้วก็2คือใส่ใส่ ID ไปก่อนแล้วก็2คือใส่ password แล้วก็จะขึ้นมาที่หน้านี้ครับขึ้นมาหน้านี้คราวนี้ถ้าเราจะเช็คข้อมูลของ เราจะเช็คก็ได้ว่าคนพิการคนนี้ใช้สิทธิ์อะไรใช้สิทธิ์ประกันสังคมหรือว่าใช้สิทธิ์ท74แล้วก็เช็คโดยเราจะใส่เลข13หลักลงไป หรือว่านี้สมมติเราจะเพิ่มบริการครับใช้เลข13หลักของบัตรประชาชนลงไปเหมือนกับอันนี้ ถ้าเปิดมาปั๊บ เขาจะขึ้นเลยอันนี้คือใช้สิทธิ์ของ เป็นเขาเรียกว่าใช้เบิกกับสปสช.ไม่ได้เพราะว่าจะขึ้นสิทธิประกันสังคมทุพพลภาพ
ค่ะ
สิทธิ์หลักไม่ถูกต้องเขาจะขึ้นแดงเงี้ยคือเราจะเอาลงระบบไม่ได้ตรงนี้ครับ
ค่ะ
แต่ในกรณีที่ว่า ใช้สิทธิ์ท74สมมติผมจะสมมติไปก่อนนะครับ
ค่ะก็เนื่องจากว่างบของสปสช.เราก็คือดูแลเฉพาะสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะค่ะถ้าเกิดสิทธิ์อื่นก็คงจะต้องขอให้เบิกจ่ายเรียกเก็บกับพม.นะคะกับพก.นะคะค่ะค่ะเชิญน้องเดียต่อค่ะ
ครับ ครับ ครับคราวนี้ คราวนี้ก็จะขึ้นนี้ละ เหมือนคนนี้ผมก็ใส่ไปนะครับแล้วก็เขาจะขึ้นการบริการทั้งหมดที่เขาเคย รับสิทธิ์จาก ตรงนี้ไปนะครับ เขาก็จะขึ้นให้เป็นรายละเอียดทั้งหมดชื่ออะไรเพศไหนวันเดือนปีเกิดเท่าไหร่สิทธิ์หลักประกัน สุขภาพเขาใช้อะไรสิทธิประกันย่อยคือใช้อะไรประมาณนี้ครับเขาก็จะขึ้นให้ครับ เริ่มต้นในการลงข้อมูลตอนแรกเราก็จะเห็นตรงนี้เขาจะ ระบุก่อนให้ระบุว่าเป็นคนพิการประเภทไหนแต่ IL เนี่ยจะ เป็นคนพิการทางการเคลื่อนไหวนะครับในจุดหลักคือทางการเคลื่อนไหวก็คะแนนที่เรา ตรงเนี้ยที่เรา สัมภาษณ์ไปตอนแรกๆเนี่ยได้กี่คะแนน คะแนนหมายถึงว่าคะแนน ทาง เกี่ยวกับทางความรู้สึกตรงนั้นนะครับ ในขั้นตอนแรกเมื่อเราเข้ามาแล้วเราก็ใส่เลข13หลักไปนะครับ เลข13หลัก แล้วก็คราวนี้เขาก็จะแสดง มาว่าชื่ออะไรเป็นเพศไหนวันเดือนปีเกิด อะไรสิทธิประกันสุขภาพหลักคืออะไรสิทธิประกัน ประเภทย่อยคืออะไรนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มเป้าหมายทางการเคลื่อนไหวที่เราต้องการอยู่แล้วนะครับแล้วก็หน่วยบริการที่เขาใช้บริการในพื้นที่นี้คือหน่วยบริการไหน แล้วก็ถ้าเราจะลงข้อมูลไปเราก็ตรงไปตรงเพิ่มบริการนะครับ เพิ่มบริการคราวนี้เขาจะ นั้นแหละเป็นศูนย์หน่วยบริการเป็น รหัสเขาก็จะบอกมาศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานีอย่างเงี้ย ในกรณีที่ผมลงไปในระบบรหัสอันนี้เจ้าที่คือใครเจ้าที่ในนี้คือตอนที่ลงไปคือปิยะมาพันธ์คือผมเองครับ ประเภทการบริการเป็นผู้ป่วยนอก หรือนอกหน่วยบริการในชุมชน ผู้ป่วยนอกนี้เขาอาจจะหมายถึงว่าทางศูนย์ทางโรงพยาบาลส่งมาให้อะไรเงี้ยแต่ถ้านอกหน่วยบริการหรือว่าในชุมชนเงี้ยไอ้ที่สแลชแล้วก็ในชุมชนนี่คือหมายถึงว่าได้ข้อมูลมาจากคนในชุมชน หรือ คนพิการในชุมชน หรือผู้นำชุมชนต่างๆเนี่ย สมมุติแต่ทางของศูนย์เนี่ยจะได้จาก คนพิการในชุมชนซะเยอะ ก็เราไปคลิกตรงคนพิการในชุมชน เราเริ่มให้บริการวันไหนในการที่จัด ในการที่ลงเข้าโปรแกรม ILP แล้วนะครับเราก็คลิกไปสมมุติว่าเริ่มบริการวันนี้ เราก็ไปติ๊กตรงวันที่นี้เดือนนี้ ชื่อประกันฟื้นฟูเป้าหมายที่เราคุยกับ เคสคนพิการนี่คืออะไรที่คุยกัน เช่น เป้าหมายเขาต้องการจะออกสังคม กล้าที่จะออกสังคม อยากจะดูแลตัวเองได้ สามารถออกไปซื้อหากินอะไรเองได้ หรือว่าต้องการที่จะต่อยอดเกี่ยวกับชีวิตตัวเองอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ลงไปสมมติเป้าหมาย ของเคสนี้ ผมลงไปว่า ต้องการมี รายได้ และ นะครับผมลงไปต้องการมีรายได้และสามารถดูแลตัวเองได้ สามารถออกสู่สังคมได้โดยไม่เป็นภาระกับครอบครัว ประเมินแรกรับประเมินแรกรับเนี่ยตามระบบแล้วคือเราต้องประเมินเราสังเกตอาการจากสีหน้าคำพูดของคนที่เพื่อนคนพิการที่เราลงเนี่ยครับ ประเมินว่าเขามีสีหน้าไงสีหน้าสดใสหรือเปล่าสีหน้าที่ตอบรับกับทางเราหรือเปล่าเคสนี้ผมลงไปมีสีหน้าที่สดใส มีความกระตือรือร้นในการจะทำ โปรแกรม IL แล้วก็ประเมินสุขภาวะซึมเศร้านี้จะมี 9Q อยู่ครับตรงนี้แล้วก็นั้นเนาะ แล้วก็คะแนนที่เขาทำอ่ะตรงนี้ก็จะบอกอยู่ถ้าคะแนน น้อยกว่า7คะแนนโอเคคือตรงนั้นจะไม่มีภาวะซึมเศร้าโอเคหรือคือเราสามารถทำได้เลยแต่ถ้า คะแนนตั้งแต่7คะแนนถึง12คะแนนเนี่ยตรงนั้นจะเป็นระดับน้อยขึ้นมาแล้วต้องเริ่มประเมินอีกครั้งแล้วแต่ถ้าเป็น13หรือว่า18คะแนนเนี่ยภาวะซึมเศร้าอยู่ในระดับปานกลางแต่จริงๆตั้งแต่7คะแนนถึง27คะแนนเนี่ยเป็นที่เริ่มจะมีภาวะซึมเศร้าแล้วแต่ตรงนั้นก็อยู่ที่ประเมินเนาะอาจจะส่งไปให้ทางหมออะไรหรือว่าอะไร ทางโรงพยาบาล ช่วยประเมินด้วยตรงนั้นนะครับภาวะซึมเศร้าแต่ว่าเคสที่ผมทำส่วนมากจะเป็น1คะแนน0คะแนนหรือบางเคสก็อาจเยอะหน่อยอาจจะเป็น3คะแนนประมาณนี้ครับ ก็บันทึกไปตรงนี้ ภาวะซึมเศร้าเมื่อเราบันทึกไปแล้วตรงนี้เขาจะ ลงมาแล้วครับตรงนี้คือราคาที่จ่ายจริงในงวดแรกนี่จะเป็น ในปีนี้ในงบปีนี้คืองวดแรกจะเป็น 6,000 บาท แล้วก็ครั้งที่2จะเป็น 5,000 บาทคือ 11,000 บาท ครับผมครับก็เป็นบันทึกข้อมูลลงไปเลย ปั๊บ โอเคแล้วอันนี้คือเรา ในกรณีคือเท่ากับว่าเนี่ยเซตแรกเราบันทึกข้อมูลลงไปแล้วแล้วก็คราวนี้เราก็ทำไปอีก4สัปดาห์คืออันเนี้ยเราทำไป4สัปดาห์แรกนะ4สัปดาห์พอสิ้นสุด8สัปดาห์เนี้ยเราค่อยลงในครั้งที่2ก็ลงเหมือนเดิมแต่คราวนี้เราก็ค่อยๆจับประเด็นจับจุดว่าการพัฒนา เขาพัฒนาดียังไงแล้วก็จะลงข้อมูลไปเนี่ยครับ
น้องเดียก็ได้สาธิตการใช้โปรแกรมไปแล้วนะคะว่าไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะขึ้นอยู่กับว่าท่านลองทำสักเคส2เคสก่อนแล้วท่านก็จะชำนาญแล้วก็เป็นเรื่องง่ายนะคะค่ะนอกจากเอกสารที่เราจัดเก็บในระบบที่จะส่งให้สปสช.แล้วนะคะ สิ่งหนึ่งสำคัญค่ะ document ที่เป็นเอกสารเป็นไฟล์เอกสารนะคะไม่ว่าท่านจะไปให้บริการกี่ครั้งเก็บภาพเก็บรายละเอียดของผู้รับบริการของเราค่ะอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นเผื่อมีใครมาขอตรวจสอบเราก็มีหลักฐานนะคะค่ะของทางศูนย์บริการคนพิการทั่วไปปทุมเราทำยังไงบ้างคะน้องเดียในการเก็บเอกสาร
จะเป็นตู้ข้างหลังแล้วก็จะเป็นกุญแจล็อกไว้แล้วคนที่จะมีกุญแจก็คือทางผอ.ลบ1คน แล้วก็ทาง ลุงอินพันธ์แล้วก็ทางผม
ค่ะมี
แต่จริงที่มีเลยคือ2คนทางผอ.ลบแล้วก็ผมแต่ผมเนี่ยจะเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้จะขึ้นอยู่กับ ทางผอ.ลบก่อนคือจะไปจะสมมติว่าผมจะเอาอะไรอย่างเงี้ยผมต้องบอกท่านผอ.ลบก่อนแล้วก็ที่สำคัญเลยเราจะมีกล้องวงจรปิดที่หน้าตู้เนี่ยใครไปหน้าตู้เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าคุณไปทำอะไรตรงนั้นเราจะมีนั้นไว้กุญแจเราก็จะล็อกประมาณนั้นนะครับ
ความลับนะคะก็เป็นเรื่องสำคัญเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะคะที่ทางศูนย์ของเราเนี่ยค่ะก็จัดเก็บอย่างเป็นระบบนะคะแล้วก็มีชั้นความลับมีว่า มอบหมายชัดเจนนะคะว่าใครถึงจะเข้าถึงข้อมูลของเราได้นะคะค่ะแล้วก็ของสปสชเองเมื่อส่งข้อมูลไป username password ก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะที่เราจะบอกใครไม่ได้นะคะว่าเราบันทึกข้อมูลไปเรียกเก็บมีใครบ้างนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะต้องตามพรบข้อมูลข่าวสารค่ะน้องเดียคะหลังจากที่เราดำเนินการมาค่ะในเรื่องของ ILP นะคะน้องเดียมีความรู้สึกยังไงบ้างประทับใจอะไรตรงไหนบ้างคะที่จะแชร์ให้เพื่อนๆเราค่ะ
ประทับใจความประทับใจจริงๆมีเยอะครับมีเยอะแต่ว่าถามว่าในทั้งหมดที่เราลงในระบบเนี่ย เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เราได้ทำไปแต่จริงๆเราลงเยอะกว่านั้นแต่ผมที่สังเกตคือทุกคนเนี่ยที่เราลงไปเนี่ยครับเขาจะมีการ active มีความคิดมีแนวความคิดที่ดีขึ้นเกี่ยวกับเขาจะไม่คิดติดลบกับตัวเองเขาจะไม่คิดติดลบกับสังคมเขาจะไม่คิดติดลบกับสุขภาพตัวเองว่าตัวเองต้องรอเพื่อตายนะรอเพื่อที่จะเจ็บจะไข้อย่างเดียวนะเขาจะคิดคือเขาจะคิดจุดเนี้ยเขาจะ ลบไปในจุดความคิดตรงนี้คนพิการ อาจจะเป็นคนที่ลงในระบบเองหรือว่าคนที่ ไม่ลงยังไม่ลงในระบบความคิดที่จะดูแลสุขภาพตัวเองดูแลตัวเองเนี่ยเขาจะดีขึ้นตรงนี้แล้วก็เขาจะมีการต่อยอดของตัวเองเนี่ยผมก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ว่าทำให้เพื่อนคนพิการเนี่ยมีการต่อยอดกับตัวเองมีการต่อยอดให้สังคมแล้วก็มีการคิดที่จะช่วยเหลือทั้งตัวเองและสังคมและครอบครัวตัวเองครับตรงนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับ